สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะ ทุกคน <laughs> มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะไปส่งใครกันนะ มื้อนี้ตัวเล็กกะสิไปส่งเอมมี่ขึ้นรถนะคะ ไปทำนมพี่น้อง นม นม <laughs> นะคะ ตอนนี้น้องกำลังเก็บกระเป๋าอยู่นะคะ รถก็จะมารับน้องประมาณบ่าย 2 นะคะ ตอนนี้ก็เป็นบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ เหลือครึ่งชั่วโมงนะคะ เฮาสิไปถามความรู้สึกของน้องในการเดินทางครั้งนี้นะคะ ไปพร้อมกับแบบโควิด น้องจะเตรียมตัวยังไงนะคะ โอเคค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ ยังห้ามกดข้ามโฆษณาเด็ดขาดเด้อ โอเคค่ะพี่น้อง ตัวสิพาไปเบิ่งว่าตอนนี้น้องเอมมี่กำลังทำอะไรอยู่ เก็บของเดี๋ยวเราไปสินะคะ ว่ารถเขาจะมารับอยู่ที่หน้าบ้านเลยนะคะ หน้าบ้านพักแพรวพราวแสงทองเลยนะคะ น้องไปรถตู้นะคะทุกคน น้องสิเซฟของใส่แน่ โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้า เชแดน เก็บของไปใส่มี่
สวัสดีค่ะ จะไปอันนี้นะคะทุกคนค่ะ จะหนีตามผู้ชาย
เอมมี่จะหนีตามผู้ชายแล้วล่าสุด
จะหนีตามผู้ชายแล้วค่ะทุกคนค่ะ จะไปเอาผัวติ โอ้ ไม่ใช่
ว้าย
จะไปทำ
จะไป
นี่ล่ะ ก็จะไปเฮ็ดแนวสวยๆงามๆนี่แหละทุกคน
ทำสวยนะคะ น้องจะไปทำสวย ตอนนี้ก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว
แม่น
รอแต่รถมารับนะคะ รถมารับจักโมง
ประมาณบ่าย 2 บ่าย 2 กว่าแหละคิดว่านะ เดี๋ยวเขาต้องหาเขาโทรมาอีกเทื่อนึงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าทุกคนค่ะ เสื้อผ้าก็บ่ทันได้เก็บ
เตรียมแต่กระเป๋าไว้ ความรู้สึกเป็นจั่งใดสิได้ไป
จักใครอิหยัง
สิได้เดินทางแบบสายเดี่ยว
รู้สึกปกติ เรื่องเดินทางนี่ปกติมาก เพราะว่าแบบ จั่งใดบ่รู้แหม รู้สึกว่า เป็นคนแบบว่าไปไหนก็ไป ไปคนเดียวดูจั่งซี้นะ คือจั่งไปมุกจั่งซี้ ก็ไปคนเดียวบ่อยนะคะ
เดินทางคนเดียวบ่อยน้องก็เลยเป็นชินๆนะคะ
ก็เลยชินแล้ว
โควิดเด้อหนู
นี่เตรียมเจลล้างมือกับเจลแอลกอฮอล์แล้ว
นี่นะคะ อุปกรณ์นาง
เตรียมแล้วนะคะเตรียมแมสกับอันนี้ทุกอย่างแล้วนะคะทุกคนค่ะ
แมสนางก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคน
เซฟตัวเอง
หายห่วงได้เลย เพราะว่านางเซฟเจ้าของอยู่แล้วนะคะ น้องเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ
ล้างมือทุกๆ 5 นาที 5 วินาที
<laughs> ล้างก็ดูมือกับเหี่ยวแล้วบัดนี้
<laughs> ล้างมือทุกๆ วินาทีค่ะ
ทุกๆ วินาที
ล้างแล้วก็มาสีตาตัวเองค่ะ แล้วก็แสบนะคะทุกคนค่ะ ถ้าว่าถึงเรื่องเดินทางนี่บ่ห่วง แต่ว่าพูดถึงว่าตอนสิเฮ็ดนี่มันสิตื่นเต้นจักหน่อย
ต้องไปแอดมิดอยู่อันคลินิกนำ
แอดมิด แอดมิด
แอดมิด เออ
ใช่ แอดมิดอยู่คลินิกก่อนคืนผ่าตัดหนึ่งคืน โอ้
เขาก็สิงดน้ำงดอาหารเนาะ
Yes เป็นเวลา
เคยเห็นในคลิปว่า
24 ชั่วโมงหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่สิ
ไทย
8 ชั่วโมงหรือ16 ชั่วโมง เพื่อให้แบบว่าเพื่อให้กระเพาะอาหารอหย่างมันโล่งออกไปเบิดคือจะเพื่อป้องกันการสำลักบ่ให้เฮาสมัครระหว่างผ่าตัดจังซี่นะ ไม่ให้ระบบทางเดินอาหารมันทำงาน ถ้าไม่งั้นน่ะ มันจะมีผลต่อการผ่าตัดแล้วเราก็จะสำลักก็อาจจะเกิดอาการช็อกในระหว่างผ่าตัดได้ เออเลยบ่ให้กินหยังเลย
อืม
แม้แต่น้ำหนึ่งหยดก็ไม่ให้กินนะคะ ทุกคนค่ะ
น้องก็มาน้องก็จะมีนมนำบัดนี้เนาะ
ก็ต้องพักฟื้นนะคะ
คิดว่าเจ้าของสิพักฟื้นจักเดือนจักอาทิตย์ คิดว่าเอ้า
3 มื้อ
3 มื้อ ก็ไปฮ้อนได้แล้วบ่
แมน3 มื้อเนาะเฮ็ดนมวันที่1 2 3วันที่4ก็ไลฟ์สดกับพักฟื้น2 มื้อ
เอาวันที่5วันที่6
นะคะ วันที่5บอก
แม่น 5 6
เออ ก็พักฟื้นประมาณวันที่3 4 4 วัน นะ 3 มื้ออะ 3 มื้อ
ก็ 3 มื้อก็ใครกลัวบ่ได้พักฟื้นอยู่เห็นว่าก็ได้
แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือนวัตกรรมมันก็อะไรมันก็
ทันสมัยแล้ว
ทันสมัยแล้วมันก็เฮ็ดให้แบบว่ามียาแก้ปวดมีอะไรที่มันกินแล้วมันไม่ บ่เจ็บบ่ปวดแห้งขึ้นในสมัยตะกี้แบบว่า แต่ก่อนผู้ใดไปเฮ็ดนมมากก็สิว่าอุ้ยเหมือนรถ10 ล้อทับ แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือทำงานชิลๆมากค่ะ7 วันก็คือไปทำงานไปแบบดิ้งโอ้ยแบบ โยกโยกโยกได้แล้วนะคะทุกคนขาจริงๆบอกเลยว่ามันนวัตกรรมมันล้ำสมัยแห้งมันก็จะมีฉายแสงลดบวมมีอหย่าง ฉีดยาแก้ปวดอหย่างสิหลายยาแห้งนะคะ ถ้าเรารู้สึกปวดเราก็พูดนะคะคลินิก ไปหาหมอฉีดยาแก้ปวดแบบชนิดรุนแรงให้นะคะก็จะแบบว่าเออกันเลิศอยู่เด้ นะคะทุกคนค่ะก็ต้อง มารอดู feedback ว่าหลังจากไปเฮ็ดมาเดสเป็นจังใดนะคะสิบอกนอนข้างบ่คะ
รอดู
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยบ่ดอกหนู มียากินอยู่
<laughs> บอหรอกคือกระทำใจไปแล้วไงว่ามันก็ต้องเจ็บ มันก็เป็นเจ็บที่เราจะต้องเจ็บ เจ็บที่สวยงาม เพราะว่าเราก็ต้องทำอยู่แล้ว
เจ็บที่สวยงามอีกแล้ว
ใช่
เจ็บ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 ที่สวยงามนะคะ
เพราะมันเป็นเจ็บที่เราต้องเห็น
ปกติรถเขามาหับบ่าย 3มันบ่มี
ไม่รู้เขาน่าจะ มาหับทางโซนหินเหล็กไฟก่อนหรือเปล่าจากสิออกไปหับโซนทางเรื่องเพราะว่ารถตู้น่ะไม่ใช่รถตู้ประจำทางนะ เป็นรถโดยสารแต่ว่าบ่ประจำทางก็คือ เขาเอาแค่ระแวกคนในอำเภอเลิง
ในหมู่บ้านแม่นเนาะเพิ่นเลิง
ไปนะคะ
เอาคนไกลๆเพราะว่าคนอยู่เลิง คนอยู่ที่อยู่กรุงเทพนะคือคนอำเภอเลิงเยอะเนาะส่วนมากว่า
แล้วก็ รถตู้แต่ละสายคือแต่ละอำเภอเพิ่นก็มีสายงานของเพิ่นไหม อำเภอเลิง
เขาจะสิบ่รับคนมั่วซั่วเด้พี่น้องเขาจะสิรับ ก็จังโซนอำเภอเลิงนี่เขาจะจังสิโทรมันก็จะมีใช่มันก็จะมีแต่อำเภอเลิง
ก็เอาแต่เลิง กุดซุ่มก็เอาแต่กุดซุ่มจังซี่แหม
แม่นคือโซนใครโซนมันเขาเอิ้นรถตู้หยังเขาเป็นเขาเจะเฮ็ดจั่งซี้ฮะ
รถตู้
รถตู้บ่ประจำทางแต่เป็นรถตู้อั่นเหมา
โดยสารแต่ไม่ประจำทาง
อืม นะคะก็ติดตามตอนต่อไปถ้าน้องกับมาน้องกะจิสวยสิปังนะคะ
นะคะทุกคนค่ะ
ตอนนี้ก็ทารถมารับน้องเอมี่
คือประเด็นหลักนะบ่ได้อีหยังเด้ประเด็นหลักคือทำนมน่ะ อยากให้ตัวเองผอมลงด้วย ก็เลยเฮ็ดนะคะได้ยินข่าวว่าคือผู้ใดไปเฮ็ดนมมากก็บอกว่าเออมันทำมาแล้วผอมลงจริงเพราะว่ามันกินข้าวไม่อร่อยมันบ่มีอารมณ์กินหยังเลยคือมันแบบ จังไหนล่ะมันเมื่อยมันอีหยังสินะเออมัน
มันเพลียหรือเปล่า
แบบว่าเออมีความแบบหนักหน่วงแบบร่างเธอมันเคลื่อนไหวอย่างซอยเรือของอย่างคือกินได้แต่โจ๊กก็คือเตรียมการน้ำร้อนเตรียมโจ๊กไว้แล้วนะคะซื้อไว้แล้ว พร้อมเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ
นางพร้อมนะเตรียมการนี้มันจักมือแล้วนี่ตั้งแต่ศึกษาตั้งแต่หาข้อมูล
โอ้ย ว่าที่เรื่องหาข้อมูลมันหาข้อมูลมาตั้งแต่ม.3แล้ว หาข้อมูลตั้งแต่ม.3นะคะทุกคน
วางแผนล่ะมันวางแผนบ่ฮอดเดือนนะพี่น้องประมาณอาทิตย์กว่าๆเพราะเห็นมันนอนเคลียร์นอนอ่าน
เว้ยหาข้อมูลเฮ็ดนมหอดตีใด
นอนดึกคู่มือ นอนดึกคู่มือ
ตีสี่ หาข้อมูลทำนมถึงตี 4ทุกวันนะคะทุกคน
จนติดบ้านบ่นอนนะคะตี 1ตี 2นี่นั่งบ่ทันได้หลับเลย
คลินิกไหนดีคลินิกไหนทำเลิศคลินิกไหนแบบ บ่มีเคสหลุดเราก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะสิแม่นะคะทุกคน ก็จะประมาณนั้นล่ะ
ก็ฝากติดตามตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ต้องถารถมารับน้องนะคะ
แมนค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ รถมารับแล้วนะคะ นี่ค่ะเขาก็เลยไปส่งน้องนะคะ
แป๊บนึงเด้อ
กระเป๋าเอาไปแล้ว
อย่าฟังห้องอย่าฟังห้อง
เอาอัน
เอาเอกสารไว้ข้างในก่อนลืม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 ใส่กันยาว
เอกสารนำ <laughs> แบบร่นเอาแบบตื่นเต้น เปิดที่ล่ะ
นะคะทุกคน
ในค่ะเบิ่ง <laughs> มันคาแต่ฟอยไหล อันนี้ดิอันนี้คือเอา
ค่าตั้งกล้องค่าตั้งกล้อง
ถ้าลงคือเอา
ค่าตั้งกล้องเอาใส่ในนี่โหลดคิดว่า
นี่นะคะ
เอกสารเอาใส่ในนี้นะคะแล้วก็ลืมอะไรนะ
นี่เด้อนะคะนี่เด้อนี้นะคะตรง
โอเคค่ะพี่สาว
เบิ่ง
ผ้าบงผ้าแบ่งเก็บบ่ล่ะ
เจนอัน
เพราะว่าเบงมาต้องการเพราะว่ามีโทรศัพท์จองเครื่อง
มีโทรศัพท์จองกัน
โอเค
นี่เบิ่งมันเริ่มฝ่าเวลาสุดโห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 ด
เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องฟ้าวดอกรถตู้พื้นฐานเขาอยู่เลยแหละ
มันละ บุดเด้โอ้ยคอนบีบแต่สองเทื่อละหนู เขามาตกเวลาเป๊ะเลยนี่
บ่จักว่าบ่าย 2บอก
บ่เป๊ะล่ะ จะเป็นบ่เป๊ะใส่ผ้าใบบอกเกือบเล็ดตั้งแต่หนู นี่นะคะเราก็จะไปส่งเอมมี่ชาแนลกันนะทุกคน เกือบเล็ดหนู
โทรมาเลยโทรมาเลย
กำลังไหมคะกำลัง ขนของช่วยน้องนะคะ
ค่ะ โอเคจ้าจะมากกว่า
อ๋อ นี่ไงแม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยวน่ากระตื่น
สวัสดีค่ะ
ตื่นมาแล้วเราบ้านนี้เห็นอย่าง
ตื่นมาแล้วแล้วก็
ไป
เกิบหนูรองเท้าเล่นเกิบเล่นเอาใส่ถุง
ต้องใส่อันนี้กระเป๋าอีก
จะถือมา
คือต้องสูงไปด้วยเวลา
เอามาใส่อันเอามาใส่อันนี้
จะถือมา
ต้องใส่ส้นสูงไปด้วยนะ
อุ้ย ไปอันเราจะไปส่งเอมี่กันนะทุกคน
จริง
ใส่ส้นสูงสิวะ
ส่งเอมี่ไปกินอาหาร
แม่ว่าจะไปกินอาหาร
ส่งเอมี่ไปกินอาหารแล้วปะ
อ๋อ ผู้ใด
ชาเป็นเหงาปะ เนี่ย
ถือมานำ หาถุงใส่ เยี่ย
นะคะทุกคนต้องใส่มาแล้วนะคะ
ว่าจะ
จะไปอาสยามใช่ไหม
จะไปอาสยามปุ๊บเปียอาสยามนะคะทุกคน
feel เหมือนจะไปอาสยามเลยอะ
พี่จะไปเหมือนไปอันอาถุงให้น้องเนี่ยมีถุงปะ
นี่
ถุงเงินใส่เกิบ
ถุงถุงใส่
จะได้สั่งกล่องใส่รองเท้าแบบปิดๆแล้ว
หนูสั่งอยู่แม่หนูสั่งอยู่
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครมาถอดไว้ในห้อง
นี่นะคะทุกคน จักเก็บออกไง จักอีหยังบักลายหนึ่ง นี่เดมี่ถุงอันอุ้ย
ถุงใส่
หาเบิ้ง นี่บอก
เอาชุดแบบชิวๆไปนะเพราะเอาชุดกระดุมไปเยอะๆ
เออนั่นก็ได้เอานั่นก็ได้อะไรนะแม่
เพราะมันจะใส่ชุดกระดุมส่วนมากอ่ะเอาชุดกระดุมไปเยอะๆมา
นี่นี่นี่ มันน่าเอาไปได้อยู่ชุดกระดุมนะ
เออ
ชุดกระดุม
ใช่เพราะว่าเป็นเสื้อแขนยาวเป็นที่มันรูดซิปเพราะมันจะเราจะแบบว่า
ส่วนมาก จริงเออ
มันจะอันนี้ยกแขนยากใช่ไหมแม่
ช่วงหนึ่งเราจะนี่นะเราจะแบบใส่กระดุมเพราะว่าเดี๋ยวเป็นชุดที่มันแบบว่าแบบนี้ก็ได้
แมน
ก็ไม่จะค่อยสวมเพราะไม่ได้ค่อยยกแขนนี่
แมน
มันจะเจ็บ
ยาจะไปโหลดหน่อย
ชุดกระดุมชุดนอนอะไรอย่างนี้นะที่เป็นกระดุมอ่ะเราก็ช่วงหนึ่งเราก็อดเอาก่อน
อดเอาก่อน
มันจะได้แบบว่า
มันให้ว่า
มันจะสิ
ได้อยู่บ่ลงอีก
ให้ว่าสิไปเต้นโคขุนตั้งแต่มือแรก
<laughs> ให้ว่ากลับมา15%ของแต่มือแรกกูติ
เออ
ก็จะไม่ได้อัน
ต้องรอชมนะคะว่า
ต้องรอชม
เราจะวิดีโอคอลสายตรงไปถามว่าเออ
เป็นยังไงนะคะติ
ต้องรอชม
นางบอกว่านางจะเจ็บนะนางบอกว่านางจะเต้นเลยออกจากคลินิกปุ๊บ
จะเต้นเลย ออกจากคลินิกก็จะเต้นโหลด
ออกจากคลินิกปุ๊บ
ก็จะเดาเลยนะติ โอเคค่ะมาเลย มา
เดินทางปลอดภัยปังๆเฮงๆไป
ปังปัง ปังปังนะคะทุกคน เจอกันมาเร็ว
สวยกลับมาปังๆใหญ่ได้เอามาใหญ่ๆ
อันนี้ตอนนี้รถก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะมาส่งน้อง <laughs> เบิ้ง
แม่ก็ว่าคือ ไม่หนักรถนะ
เบิ้งเอมี่ เบิ้งหิวอยู่สัวเบิ้งหิวมันจะออกด้วยนี่ นี่นะคะก็จะไปส่งน้องนะคะรถมาแล้วเด้อรถตู้มาแล้ว เบิ้งมันหยิบไปมันจะได้ไปเฮ็ดนม
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ด้วยนะ
โอเค นี่นะคะรถมารับน้องแล้วนะคะเดี๋ยวต้นท้าย
เออ
นี่ มาส่งน้องขึ้นรถแล้วบ๊ายบาย กลับมาก็จะเป็นคนใหม่มาเนี่ย
โอ๊ย
<laughs> เอาคนใหม่ไง นี่นะคะก็มาส่งน้องเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะพี่น้องห้องก็ไปส่งเอมี่เป็นที่เรียบร้อยนะคะส่งน้องขึ้นรถเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย